สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV สุดคุ้มค่า ยอดนิยมที่สุดในตลาดประเทศไทย กับ Mitsubishi Pajero 2.5 GT ปี 2011 ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลจัดให้แล้วกับราคาสุดว้าว 358,000 บาท สวยๆ ลงตัวเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันสุดๆ คันนี้ต้องบอกว่าซื้อสดก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะเพื่อนๆ ใครสนใจรีบเลยครับวิดีโอคอลได้ครับ นัดหมายดูรถได้ทดลองขับกันได้หรือจองด่วนๆก็ได้เช่นเดียวกัน เอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับ วันนี้คัดมาให้แล้ว ตัวนี้แม็กหล่อมากเลยครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วภายในสวยๆ กิ๊บๆเลย ใหม่น้อยๆครับ รถประวัติดีคุณภาพนะ ถูกต้องไม่เคยติดแก๊ส เอกสารครบสมบูรณ์แบบครับเพื่อนๆ มาขับเอาไปได้แล้วนะครับ กับราคาแบบนี้ใครสนใจ 088 584 5375 ครับปาเจโร่คันนี้รอท่านอยู่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลสุดคุ้มค่า สุดประหยัดงามสุดๆ ไม่ผิดหวังครับ